มันงามมากๆเลย เดินใหม่ก็ต้องระมัดระวังนะ มือก็ถือกล้อง นี่ใหม่เตรียมกะละมังมาด้วยแบบนี้เลย เก็บยอดมันนะคะ เนาะเก็บยอดมัน เห็นเขาบอกว่ามันต้องเอาแต่ใบมัน เดี๋ยวใหม่เก็บแต่ยอดมันนะคะ สวยอยู่นะ สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ที่ช่อง MVM Channel นะคะ วันนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บใบชะครามค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกกะปิปลาทูทอดกันนะคะ เราก็เลยว่าจะไปเก็บใบชะครามกัน ไปเลย ไปกันค่ะ มันอยู่ข้างบ้านใหม่ ฝ้ายขอใบชะครามบ้างนะ อยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ เดินไปเลย ฝ้าย อยู่บ้านไหม <laughs> นี่นะคะ ทุกคน มันงามมากๆเลย เดินใหม่ก็ต้องระมัดระวังนะ มือก็ถือกล้อง นี่ใหม่เตรียมกะละมังมาด้วย เขาต้องเก็บยังไงอะใหม่ก็ไม่รู้ แต่ฝ้ายบอกว่ามันต้องเก็บเอาแต่ยอดงามๆนะ เราก็จะดูยอดที่มันแบบ งามๆนี้เลยละกัน จุดนี้เลยละกัน นะ ใช่ไหม ดูอ่อนหน่อย อ่อนไหมอะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย นี่อ่อนไหม นี่ก็น่าจะอ่อนนะคะ นี่นะ ดูให้เห็นชัดๆหน่อย เดี๋ยวใหม่เก็บแบบนี้เลย เก็บยอดมันนะคะ เนาะ เก็บยอดมัน เห็นเขาบอกว่ามันต้องเอาแต่ใบมัน เดี๋ยวใหม่เก็บแต่ยอดมันนะคะ ใหม่จะเอาไป ตำกับน้ำพริกกะปินะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยกินนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยว่า มันเอาไปทำอะไรกิน แล้วอร่อยนะ ยอดแบบนี้นะ นี่แบบนี้ ยอดสวยนะ แม่ก็จะเก็บใส่กระมัง มันเยอะมาก เราก็เลือกเก็บเลย นี่นะ เด็ดไปทั้งยอดเลย แต่มันอ่อนมากเลยนะไม่เก็บแบบ เก็บอะแล้วมันแบบ ดังเปาะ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 เลยนะ เดี๋ยวใหม่ ไฟมันก็ไม่อยู่ ใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาไปทำยังไงต่อ นะ นี่นะ ต้องค่อยๆเดินนะคะเพราะว่ามันก็ อาจจะรกนิดนึง เพราะมันเป็นหลังบ้าน นี่สวยไหมอ่ะเดี๋ยว ถือกล้องคนเดียวนะคะมันอาจจะแบบ นี่ใบชะคราม ถามฝ้ายบอกว่ามันกินเหมือนชะอมมั้ง ไหม <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวใหม่ลองกินก่อนนะเรามันรสชาติเป็นยังไงแล้วมันจะบอก เดี๋ยวเราไปใส่ กล่องก่อน ยอด เอาแต่ยอดมันไป ฝ้ายบอกว่าเดี๋ยวเราต้อง เขาเรียกต้องอะไรนะ ไปเดินทางนี้กันต่อ นะคะ ใหม่จับกล้องมือซ้ายด้วยนะมันก็อาจจะแบบ นี่ก็งามๆทั้งนั้นเลย เรา เก็บก่อนนะคะ หลังบ้านฝ้ายเลยคือใหม่เห็นฝ้ายเอาไปทำเขาเรียกอะไรอะ แกงใส่ปูอะนะ ใหม่ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ลอง <laughs> มันงามเห็นมันงามดี ก็เลยว่า นี่ ชัดไหมอ่ะ ไหนดูยอดอ่อนๆนะ ยอดอ่อนๆนะ มันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ถ่ายเอง ก็เลยถ่ายแบบ ถ่ายใกล้ๆเลยเนาะ มือจับเองก็เก็บแต่ ยอดมันละกัน ไม่รู้ว่า <laughs> อันไหนยอดอ่อนอันไหน อ่อนไหมแต่ไม่คิดว่ามันน่าจะอ่อนนะมันดังเปาะเปาะเปาะเลยอะ คือเด็ดแล้วแบบดังแบบ นี่ ไม่เคยเห็นบางคนเข้าไป ราดกับ กะทินะ เยอะมาก เยอะเยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวขอจับมองก่อนนี่ยอดนี้ก็สวย นะคะ ชัดไหม นี่ มันเยอะมากอะดูดิ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันต่อ มันเยอะมากมันเยอะมาก นี่ เดินดูทางพุ่มทางนี้มั่ง <laughs> กลัวเหมือนกัน กลัวเดินกลัว มันอ่อนไหมอะทางเนี้ย มันอ่อนไหมอะ ก็น่าจะอ่อนนะ แต่ว่าดูเหมือนไม่ค่อยจะ เอิบอิ่มสักเท่าไหร่ขอดูทางนี้อีกนิดนึง คิดว่าไปทางนู้นดีกว่า อันนี้ก็ใบชะครามเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะว่ามันน้อย นี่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  อุ้ยทางนี้สวยทางนี้สวยมาก ทางนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ยอดสวยมากเลย นี่ นี่ ยอดสวยมากเลยอ่ะ ไม่รู้นะว่าเขาเก็บกันยังไงนะแต่คิดว่าเขาคงเก็บยอดๆอย่างนี้แล้วมั้ง นะ เก็บไปก่อน สวยมาก แบบเก็บแล้วดังเปาะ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 เลยอ่ะ เมนูของเรา ใบชะครามนะคะ นี่ สวยไหม ชัดไหมเพื่อนๆ <laughs> ไม่ก็ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะเพราะว่าใช้มือซ้ายจับไง ถ่ายเอง เก็บไปก่อนแล้วกัน คือเก็บไปเลยอะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปเลือกแล้วกัน เนาะ แต่ว่ามันสวยหมดเลยนะ หมายว่ามันก็สวยหมดเลยอะ <laughs> เดินเดินเก็บก็กลัวเหมือนกันนะเดี๋ยวเบนกล้อง ทางนี้ไหนนะ แมวก็ร้องเราก็กลัว <laughs> นี่ พอยังอ่ะ พอยัง พอแล้วมั้ง พอไหมอ่ะ ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันต้องเอาแต่ใบไหมอ่ะ นี่ดูดิ ยอดมันทั้งนั้นเลยอ่ะ งามเนาะ ฝ้ายบอกว่าต้องเอาไปรูด ไปรูด ไปรูดอ่ะ นี่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่คิดว่ามันน่าจะพอแล้วมั้ง มันก็เยอะแล้วนะ อุ๊ย นี่นะคะ คือในชะครามหมดเลยนะ อุ๊ย นี่ชะครามทั้งนั้นเลย เดี๋ยวแม่ให้ดูแบบ ภาพรวมๆนะ ขึ้นหลังบ้านฝ้ายเยอะมาก พอแล้วเนาะ เราเอาแค่นี้พอละ เพราะว่าเราก็ไม่เคยกินด้วยอะ นี่ ผลงานนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกันต่อเนาะ มันเห็นว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบชะคราม สวยๆเลยที่ใหม่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวใหม่ต้อง เด็ดมันนะ แบบว่าเอาแต่ เขาเรียกเอาแต่อะไรอะเขาเรียกเนี่ย เอาแต่ใบมันอะ <laughs> เฮ้ย เหนื่อยจัง โอเคค่ะ เดี๋ยวใหม่ขอ เด็ดก่อนนะ ก็จะ เด็ดแต่ยอด แต่ใบมันไม่ได้ยอดมัน เขาเรียกใบมัน ใช่ไหม ใหม่ก็ไม่รู้ว่า น่าจะใช่ละมั้งเนาะ ฟังแต่ใหม่ อันนี้ก็คือชะครามที่เราต้มนะคะ แล้วก็เอามากรอง เห็นไหมคะ น้ำมันเป็นสีเขียว อีเลย ไม่ถึงกับอีลักเขียว มนๆเนาะ ไหนก็จะใส่เรียงไป ต้มเสร็จแล้ว พอต้มมาเหลืออยู่หน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวใหม่ ต้อง มันติดหม้อนะคะ ติดหม้อเยอะเลยแหละ ลวกนี้หน่อย ติดหม้อเยอะ ได้ประมาณนี้แหละ เราก็จะเอามาน็อกในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำเปล่าเรานี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยำ เหมือนเราล้างมันนะคะ ล้างสัก3น้ำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแช่น้ำแป๊บนึง ขอเอาอันนี้ไป ทิ้งก่อน นะคะแม่ก็จะหยำน้ำ หยำน้ำหน่อย หยำให้ น้ำมันออก อย่างนี้ แต่ว่ามองไปมันก็เหมือนใบชะอมนะเนาะ นี่ที่ไม่ยำ ก็จะเอา แล้วก็จะเอานี้เทใส่นี่ น้ำที่หนึ่งนะคะ แม่ก็จะใส่ไปอีก เก็บไว้ให้หมดได้ น้ำที่สอง น้ำพอตอนเราหยำมันก็เป็นไอ้นี้นะ มันก็เป็นสีเขียวนะ เนี่ยดูดิ ยังเป็นสีเขียวอ่อนๆเลยอะ น่าจะเค็มมาก แบบไม่ต้องหยำแบบให้แรงมือมากนะคะ นี่คือน้ำที่สองแล้วนะ เดี๋ยวมาดูสีน้ำนะคะ ไปเลย ดูสีน้ำที่สองนะก็ยังออกเขียวอ่อนๆนะ เดี๋ยวใหม่เอาไปกรองแล้วก็มาน้ำที่สามกันต่อ อันนี้น้ำที่สามนะคะ ใส่ลงไปเลย จะวางเลยก็ไม่ได้ ถือให้หน่อย ถามว่ามัน ถ้าแบบว่าทำแบบไม่ถ่ายคลิปเลยนะ มันก็จะไวนะ น้ำที่สาม น้ำที่สามนะคะ ย้ำหน่อย ต้องย้ำอ่ะ มานะ เริ่มไม่มีสีแล้วนะคะ เริ่มไม่มีสีเขียวแล้ว สีเขียวเบาลง ความเค็มก็น่าจะจางลงแล้วแหละ เขาบอกว่าใบชะครามอ่ะ เวลาทอดกับไข่อ่ะคือมันไม่มีกลิ่นเนาะมันไม่เหมือนชะอมใช่ไหมคะแต่ว่าชะอมมันก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ชะอมหมายถึงว่าชะอมมันก็ไม่ยุ่งยากคือแบบไม่ต้องมา นั่งต้มแบบเนี้ยแล้วก็มาล้างแบบเนี้ย คือเด็ดแล้วก็นี่ถ้าใครที่แบบ ชอบกลิ่นชะอมนะ แต่ก็ว่าชะอมน่าจะดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันก็ลำบากกันอะ โอเคแบบขอชิมหน่อยนะ มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวหรออ่ะคนไม่เรียกอะไรไม่ค่อยเค็มหรอมันจะออกเปรี้ยวไหม ถ้ามันก็ไม่ค่อยเค็มอะเนาะ ไม่ค่อยเค็มแล้ว โอเคค่ะเราก็ล้างแค่3น้ำพอนะ เดี๋ยวไปทอดกับไข่กันเลยดีกว่า ตอนแรกคือแบบเต็มชามเลยนะพอต้มมาเหลืออยู่ ไม่ถึงครึ่งชาม สรุป เดี๋ยวดูก่อนนะว่าไข่2ฟองก็น่าจะพอแล้วมั้ง ครั้งแรกเลยนะคะที่ใหม่ กินใบชะครามเนี่ย อุ้ย2ฟองพอแล้วมั้งเนาะ2ฟองก็น่าจะพอแล้วนะ ต้องถึง3หรอก หยิบมา3ฟองนะคะแต่ว่าไม่คิดว่า2ฟองก็น่าจะพอแล้วแหละ เพราะมันไม่เยอะมาก มันก็จะน่าจะเหมือนชะอมนะ ใหม่จะไม่ใส่อะไรเลยนะคือไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะ เพราะว่าใหม่คิดว่าแบบ ใบชะครามมันมีเอกลักษณ์ของมันอะมันมีแบบ ความเค็มนิดๆอะถึงเราจะไอเนี้ยมันก็มีความเค็มของมันนิดๆแต่ว่าไม่เยอะมากใช่ค่ะเดี๋ยวไปตั้งเตากันเลย แล้วก็จะใส่ใบชะครามเลยนะคะ อุ้ย ขอเขี่ยหน่อย นี่มันก็กระเด็นเหมือนกันนะ กระเด็นใส่พื้นไหม ขอเป็นตะหลิวแล้วกันเนาะเขี่ยๆหน่อย ให้มันแบบ เข้ากัน เบาไฟหน่อยนะคะเหมือนไฟจะแรงไปนิดนึง โอ้ย วะ มันจะไหม้นะ มือใหม่หัดทำ นี่มันก็เริ่มได้แล้วเนาะ ไม่เป็นไร ว่ามันน่าจะกลับได้แล้วนะ ก็ยกมาทางนี้เลย ว้าว อุ้ย อันนี้ไปนิดนึง สวยอยู่นะ อันนี้หน่อย ว่า รูปร่างหน้าตามันก็เหมือนชะอมเลยนะ หน่อยนึง เอาขึ้นเลย พอแล้วแหละ ไม่ปิดเตาแล้ว ใส่จานได้เลยนะคะ นี่ ชะคราม ชะคราม ทอดกับไข่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวไปชมอีกทีตอนกินนะ โหยไม่อยากให้ถ่ายใหม่เลยอะเพราะว่า เหงื่อแตกหน้าตาสุดสมอะ แค่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวใหม่ต้องทำแบบต้องทอดปลาทูอะไรอีกเนาะอีกหลายอย่างแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิ แต่อันเนี้ยเมนูของเราก็คือชะครามทอดกับไข่นะคะหรือเขาเรียกอะไรอะไข่เจียวชะครามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวใหม่จะ ทำ แบบว่าโพสต์ในคลิปว่าไข่เจียวชะครามดูเลยค่ะน่ากินไหม ไปค่ะ ค่ะเรามากินข้าวกันนะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกกะปิแล้วก็ ใบชะครามนะคะ ทอดกับไข่นะคะ นี่คือแบบเมนูหลักเราเลยนะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูทอดนะคะ ถ้ามีน้ำพริกกะปิแล้ว ไม่จะลองชิมชะครามกับไข่ก่อนนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะ ว่าแบบรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ คือกินแบบเปล่าๆก่อนเลยนะ หมายว่ามันก็เหมือนชะอมอะ แต่แค่ไม่มีกลิ่นนะ อร่อย อร่อยเลยแหละ อร่อยเลย อร่อยอร่อยอร่อย นะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ กะปินะกะปิเนี่ยเป็นกะปิ ของ กาหลงเลยนะ คือแถวหมู่บ้านใหม่เขาทำกะปิด้วย นะคะ เอาผม <laughs> อร่อยอ่ะ เมื่อกี้ใหม่ก็พูดผิดไปนะ กะปิอ่ะเป็นของที่ชายทะเลกาหลงนะคะ อยากกินแต่ใหม่เป็นคนที่แบบชอบเอาข้าวมาโปะๆแบบเนี้ย ไม่รู้ดิ แล้วก็ชอบกินข้าวคำใหญ่ๆด้วยนะ โคตรเข้ากันอ่ะอร่อยมาก คืออร่อยจริง ก็ ใหม่ก็ขอจบคลิป ไข่เจียวใบชะครามเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวใหม่ไปขอกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง MVM Channel เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้ใหม่ทำคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย